นะครับก็สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับก็มาทำการเปลี่ยนไอคอนนะครับของ WarZ นะครับอย่างที่แล้วที่part ที่แล้วที่ผมได้ สอนวิธีการ การเปลี่ยน Launcher เนี่ย แล้วก็เราจะมาเปลี่ยนไอคอนกันนะครับไอคอนที่เราเห็นก็คือนี่นะที่มันจะแสดงบน Windows นะครับ อันนี้แสดงเป็นรูป WarZ นะครับ ส่วนวิธีไฟล์ที่เราจะไปเปลี่ยนนะครับแล้วมันจะอยู่ใน source นะครับ แล้วก็ rs update นะครับ แล้วก็ต่อ res นะครับ ก็จะมีอยู่ 4 ไอคอนนะครับแต่ที่เราจะเปลี่ยนก็คือไอคอนนี้ นะครับไอคอนนี้ ดังนั้นก่อนที่เราจะเปลี่ยนนะครับเราต้องมีไฟล์ไอคอนนะครับ ไฟล์ไอคอนนะครับ เราสามารถทำขึ้นมาเองก็ได้นะครับเราไปหาโหลดมานะครับ ผมแนะนำให้ทำเองดีกว่านะครับ ก็ นี่ครับผมมีเว็บ หนึ่งนะครับ ก็เข้าไปนะครับเข้ามาปุ๊บ เราก็จะทำการสร้างไอคอนนะครับบนเว็บเลยนะครับไม่ต้องมีโปรแกรมไม่ต้องมีอะไร และ import ออกมา ไม่ใช่ import export ออกมากลายเป็น ไฟล์ไอคอนให้เราเลยนะครับอย่างแรกกด import นะครับ แล้วก็เลือกขนาดนะครับ ผมเอาเป็น64 x 64แล้วกันนะครับกด upload แล้วก็หาไฟล์รูปอะไรก็ได้ที่เราจะต้องการ เปลี่ยนมันนะครับ ผมเอาเป็นรูปฮอนแล้วกันนะครับ อะไรเนี่ย นะครับ รูปฮอนนะครับ รูปฮอนโอเคนะครับกดโอเค มันก็จะทำ import เข้ามานะครับ มันจะได้มา หลายขนาดนะครับ คือขนาดเนี้ย ขนาด16กับ24แล้วก็32ผมไม่เอานะผมจะเอาเป็น64อย่างเดียวนะครับ64 x 64นะครับ หลังจากนั้นลองกด preview ดูนะครับ ดูว่ารูปไอคอนจะเป็นยังไง มันก็จะแสดงอย่างนี้นะครับ มันจะโชว์แสดงให้ดู โอเคจากนั้นกด export นะครับ ก็จะได้เป็นไฟล์ของเรามานะครับกด export to your icon นะครับ เราก็จะได้มานะครับตอนนี้ผมทำไปแล้วนะครับสังเกตว่ามันขึ้น1โอเคผมโหลดไว้แล้วนะครับ นี่ เรากด copy นะครับ จากนั้นเราก็มาวางใน ไฟล์ของ WarZ นะครับนี่ไง วางที่นี่นะครับ จากนั้น คัดลอกกด rename นะครับแล้วก็ copy ชื่อมาแล้วก็มาเปลี่ยน ให้กับเจ้านี้นะครับแล้วกด โอเคนะครับ ลืมบอกนะครับ ลบอันนี้ไป แล้วก็ rename เป็นให้เหมือนเดิมนะครับ ลบลบปึ๊บ ไปก๊อปไอคอนเรามา ก๊อป มาวางแทน แล้วก็เปลี่ยนชื่อให้มันเหมือนกับอันเมื่อกี้นะครับ WarZ underscore icon underscore 01 นะครับ พอเปลี่ยนทำไมเป็นไอคอนนี้วะ อ๋อ เป็นไอคอนรูปฮอน เดี๋ยวไปคลิกเข้าไปมันจะเป็นไอคอนรูปฮอน อันนี้ผมเอาเป็นไอคอนรูปฮอนนะ โอเคนะครับ จากนั้นเรามาลองดูนะครับ ลอง บิวดู นะครับ ก่อนบิว เราไปจัดการในไฟล์นี้ก่อนเพื่อลบทิ้ง นี่นะครับ ลบทิ้งไปเลย เราจะได้รู้เวลาบิวปุ๊บมันจะกลายเป็นรูป อะไร โอเค เข้าบิวนะครับ คลิปที่แล้วนะครับที่ผมบอกกดบิวก็ได้หรือจะกดเคลียร์ผมกดเคลียร์แล้วกันนะครับ แล้วกดบิวนะครับ กดเคลียร์เมื่อกดบิวปุ๊บก็บิวแค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้ากดบิวแล้วก็ต้องกดรีบิวอีกทีนะครับ เพราะบางไฟล์มันก็เหมือนเดิมบางไฟล์มันก็เปลี่ยนแปลงนะครับ ผมกดเคลียร์ดีกว่า โอเค เสร็จแล้วนะครับกากบาทใหม่ ปึ๊บเรามาดูกัน ในอัปเดตนะครับ สังเกตว่า เป็นรูปฮอนแล้ว แต่ยังแสดงสถานะของ ไอ WarZ อยู่นะครับ นะฮะ เป็นเพราะอะไรเอ่ย แต่เข้าไปมันจะเปลี่ยนนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่มันก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับ เป็นรูป WarZ ให้เป็นรูปฮอนนะครับ ผมเปลี่ยนเอาเป็นฮอนเข้ามานะครับ แล้วกด create นะครับ เพื่อได้ไฟล์เข้ามาปึ๊บ ก๊อป เหมือนเดิม โอ้ยกดผิด ปึ๊บวาง โอเค จะกลายเป็นรูปฮอนเลย นะครับ ก็ทำให้คนเล่นงงได้นะครับถ้าเกิดเป็นรูปฮอน แล้วก็เอาไฟล์มาไว้ใน wroot นะครับ เพื่อให้มันเปลี่ยนด้วยนะครับ อัปเดต โอเคก๊อปตัวนี้มา วาง wroot แชะนะครับ ก็จะได้เป็นรูป WarZ ที่มีไอคอนฮอนนะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนนะครับ ก็จะใช้โปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ ในการ edit ที่มันจะ import export ออกมา export ออกมาที่มันจะเป็น dot icon นะครับ ถ้าเกิดไม่เป็นนามสกุลไอคอนมันก็จะไม่ได้นะครับ มันต้องเป็นไอคอนด้วย นะครับ ถึงจะได้เป็นไอคอน WarZ ขึ้นมานะครับ อันนี้ไว้สำหรับคนที่จะ develop นะครับ หรือว่าพัฒนาที่มันจะเป็นอย่างอื่นนะครับให้มันเท่กว่าเดิม เช่นเราจะทำเป็นไอคอนที่ของเซิร์ฟของเรานะครับ เราก็สามารถ สร้างไอคอนขึ้นมานะครับ แล้วก็ import ปุ๊บ แล้วก็แก้ไข แล้วก็ export ออกมานะครับ เอามาใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ มีอะไรก็จะมาทำสอนอีกแล้วกันนะครับ